ทีนี้ก็มาถึงคำว่ากรรมบัญญัติ จะเป็นภาษาบาลีก็เขียนว่ากมจุดใต้มปยผู้หญิงจุดใต้ยผู้หญิง ตอเต่าจุดใต้ตอเต่าสระอิกรรมปัญญัติ เรียกโดยภาษาไทยว่ากรรมบัญญัติ ตามตัวพยัญชนะก็แปลว่ากฎหรือบัญญัติแห่งกรรม กฎหรือบัญญัติที่เกี่ยวกับกรรม สำหรับคำว่าบัญญัตินี่ มีอยู่สองความหมาย ธรรมชาติบัญญัติ ก็มีมนุษย์เพิ่งบัญญัติโดยการแต่งตั้งกันขึ้นมาก็มี ที่เรียกว่าธรรมชาติบัญญัตินั่นหมายถึงกฎเกณฑ์ที่ธรรมชาติมันมีอยู่ เราต้องพูดว่าธรรมชาติบัญญัติธรรมชาติแต่งตั้งแล้วไม่มีมนุษย์คนไหนจะไปแก้ไขมันได้ ทีนี้อีกพวกหนึ่งก็คือมนุษย์บัญญัติไปให้ชื่อแล้วก็บัญญัติการกระทำอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมา ให้เป็นกฎเป็นเกณฑ์ขึ้นมานี่เรียกว่ามนุษย์บัญญัติ ส่วนที่มนุษย์บัญญัติขึ้นนี่ มันก็เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัย คือมนุษย์ผู้บัญญัติ บัญญัติแล้วแก้ไขก็มี บัญญัติเฉพาะถิ่นเฉพาะกาล ก็มี และไม่ก็เฉียบขาดเหมือนกับ ที่ธรรมชาติบัญญัติ เราเลยเรียกว่าบุคคลบัญญัติ ไม่เก่งเหมือนกับที่ธรรมชาติบัญญัติ นี่การบัญญัติกรรมในที่นี้ก็มีทั้งสองชนิดคือที่บุคคลบัญญัติก็มี ที่ธรรมชาติบัญญัติก็มี ที่ธรรมชาติบัญญัติก็คือกฎแห่งกรรมตามธรรมชาติ ที่ว่ากรรมที่กระทำลงไปแล้วมันก็ต้องมีผลโดยสมควรแก่การกระทำ กระทั่งลงไปถึงว่า แม้เพียงการเคลื่อนไหวที่ไม่ประกอบด้วยความรู้สึกมันก็มีปฏิกิริยา โดยสมควรแก่การเคลื่อนไหว คือถ้ามีกิริยาก็ต้องมีปฏิกิริยา ถ้ากิริยานั้นกระทำไปโดยสิ่งที่มีความรู้สึก คือมีชีวิตและมีความรู้สึก มีเจตนา การกระทำหรือการเคลื่อนไหวนั้นก็เรียกว่ากรรมและมีปฏิกิริยาเกิดขึ้นเรียกว่าผลของกรรมหรือวิบากกรรม นี่เป็นกฎที่ธรรมชาติบัญญัติไว้เองกำหนดไว้เอง ที่คน จะไปช่วยบัญญัติให้อีก เช่นว่าพระศาสดา บางองค์หรือพระพุทธเจ้าก็บัญญัติ ตั้งชื่อเรียกชื่อ หรือบัญญัติให้เป็นหมวดเป็นหมู่เพื่อศึกษาง่ายเพื่อเข้าใจง่าย กระทั่งในยุคหลังๆในหนังสือชั้นหลังๆเช่นวิสุทธิมรรคเป็นต้น ก็บัญญัติเรื่องกรรมไว้เป็นหมวดหมวดโดยชื่อต่างๆกัน ทีนี้การบัญญัติเหล่านี้มันยังแตกต่างกันอีก อย่างหนึ่ง คือว่าบัญญัติไว้ เป็นชั้นศีลธรรม เป็นเรื่อง ชั้นต้น บัญญัติเพื่อบุคคลที่ยังมีความยึดถือว่าตัวว่าตน ยังอยากจะทำดีเพื่อได้ดีอย่างนี้เป็นต้นก็เรียกว่ากรรมในส่วนศีลธรรม ที่เป็นพุทธภาษิต แสดงไว้ในที่ต่างๆมากแห่งก็เช่น การที่แสดงไว้ว่า กัมมัสสโกมหิเรามีกรรมเป็นของตัว กัมมทายาโทเรามีกรรมเป็นมรดกตกทอด กัมมโยนิเรามีกรรมเป็นที่กำเนิดกัมมพันธุเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปะปะกังวา เราก็ทำกรรมใดว่าดีหรือชั่วก็ตามเราจักได้รับผลแห่งกรรมนั้น คือในที่บางแห่งตรัสในตอนท้ายนี้ว่า กัมมังสเตวิภัชติยติทางหีนัปปนีตตายะ พระกรรมเป็นผู้จำแนกสัตว์ ให้เป็น สัตว์ประณีต หรือเลวทราม อย่างนี้เรียกว่าเป็นกรรมที่บัญญัติ ชื่อบัญญัติลักษณะขึ้นมาโดยบุคคล แล้วก็เป็นฝ่าย ศีลธรรม ในหนังสือชั้นหลังเช่นวิสุทธิมรรคบัญญัติกรรมไว้12อย่าง3หมวดหมวดละ4อย่างซึ่งเรียกว่ากรรม12นี่จักได้กล่าว เมื่อถึง คำคำนั้นคือคำว่ากรรม12ทีนี้ก็มาถึงกรรมฝ่ายปรมัตถธรรม กรรมในชั้นปรมัตถธรรม พูดอย่างไม่มีบุคคลไม่ให้เนื่องกับบุคคล และมุ่งหมายจะให้ผู้ที่ต้องการจะหลุดพ้น จากกรรม ปฏิบัติเป็นส่วนใหญ่ท่านจึงแสดงในทางปฏิบัติให้อยู่เหนือกรรม คือกระทำให้หมดบุคคลนั่นเอง อย่างนี้มีพระพุทธภาษิตตรัสไว้ถึงกรรมสี่อย่าง คือกรรมดำ กรรมขาว กรรมดำและขาวเจือกันแล้วก็กรรมไม่ดำไม่ขาวเป็นที่สิ้นสุดแห่งกรรมขาว กรรมดำคือที่ คือเจตนาที่ เป็นไปในทาง อกุศล บาง ส่งเสริมให้กระทำกรรม ใดขึ้น กรรมขาวคือเจตนาที่เป็นกุศลส่งเสริมให้ทำกรรมใดขึ้น กรรมไม่ดำกรรมดำขาวเจือกันก็คือมีคลุกเคล้ากันไปทั้งสองอย่าง ที่กรรมไม่ดำไม่ขาวก็คือว่าเจตนาที่จะระงับเสียซึ่งกรรมทั้งหลายเหล่านั้น ให้พ้นจากความดำความขาวคือความไม่ ยึดโดยความเป็นของน่าปรารถนาหรือไม่น่าปรารถนาถ้าว่าโดยที่แท้ก็คือสิ้นกรรมเพราะว่าไม่มีตัวตน ไม่มีความรู้สึกว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นของของตน นี่เป็นหลักกรรม ซึ่งบัญญัติไว้ในชั้นปรมัตถ์ ซึ่งแตกต่างกับฝ่ายศีลธรรมอันบัญญัติ ในลักษณะที่เนื่องอยู่กับบุคคล ที่กรรม ชนิดที่บัญญัติเพื่อให้หมดความหมายแห่งสัตว์บุคคลตัวตนนี่ก็ยังมีอีกมาก เช่น กระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท ก็แสดงลักษณะแห่งกรรม ที่กระทำไปได้ ตามกฎของธรรมชาติ เพื่อไม่ให้มองเห็นว่าเป็นตัวบุคคล ทั้งที่มีการกระทำให้เห็นว่าเป็นการปรุงแต่งตามธรรมชาติไม่ต้องมีตัวบุคคล หรือว่าการบัญญัติ ความสัมพันธ์กันระหว่างกิเลส และการกระทำและผลของการกระทำซึ่งส่อให้เกิดกิเลสอีกซึ่งเรียกว่าวัฏฏะ นี่ก็ไม่ต้องมีบุคคล ไม่ต้องเล็งถึงบุคคล เล็งถึงการมีกิเลสอยู่ในใจแล้วก็มีการเคลื่อนไหวที่เป็นกรรมทางใจ หรือออกมาทางกายทางวาจา แล้วก็มีผลกรรมคือวิบากแล้วก็ส่งเสริมให้เกิดกิเลสอีก ไม่ต้องรอให้ข้ามภพข้ามชาติคือไม่ต้องรอต่อตายแล้วจึงจะได้ผล มันเป็นเรื่อง ในขณะนี้ นี่ก็เป็นเรื่องกรรมที่บัญญัติในชั้นปรมัตถ์ การบัญญัติว่ากรรมมี อยู่แต่บุคคลกระทำกรรมไม่มี นี่ก็เป็นการบัญญัติเรื่องกรรมในชั้นปรมัตถ์ การบัญญัติว่ากรรมย่อมสิ้นไปเพราะความสิ้นแห่งอุปาทานนี่ก็เป็นการบัญญัติกรรม ในชั้นปรมัตถ์ ซึ่งไม่เนื่องโดยบุคคลไม่ต้องมีบุคคลไม่เหมือนกับการบัญญัติกรรมในชั้นศีลธรรมซึ่งเป็นขั้นต้นๆเมื่อแยกกันได้อย่างนี้แล้ว ก็ต้องระวังให้ดีศึกษาให้ดี และคำบางคำมันยังใช้แทนกันได้ ทั้งสองฝ่าย เช่นคำว่าวัฏสงสารอย่างนี้ คำนี้ สามารถใช้ได้ทั้งกรรมทั้งในกรณีแห่งกรรมศีลธรรมและกรรมปรมัตถธรรม ถ้าในกรณีแห่ง ศีลธรรมวัฏสงสารหมายถึงการเวียนว่ายตายเกิด เกิดชาตินี้แล้วก็ตายเข้าลงไปไปรับผลข้างหน้าเกิดชาติหน้าแล้วก็รับทำกรรมอีก รับผลต่อกันไปอีกเอาเรื่องชาติทางร่างกายเป็นหลักมันจึงคร่อมภพคร่อมชาติก็เรียกว่าวัฏฏะสงสารได้เหมือนกัน แต่วัฏฏะสงสารทางฝ่ายปรมัตถธรรมนั้นไม่ต้องรอต่อตายแล้ว แม้แต่ในยังเป็นๆอยู่ในวันเดียวเท่านั้นก็มีวัฏฏะสงสารได้หลายๆวงหลายๆรอบ คือมีกิเลสที่ทำกรรมรับผลกรรมมีกิเลสทำกรรมรับผลกรรมอยู่อย่างนี้ก็เรียกวัฏฏะสงสาร ท่านระวังให้ดีว่าคำคำเดียวกันนั้นมันใช้ได้ ทั้งในกรณีแห่งกรรมที่บัญญัติไว้อย่างศีลธรรม และกรรมที่บัญญัติไว้ในลักษณะของปรมัตถธรรม ขอให้ผู้ศึกษาจงได้ระมัดระวังให้ดีอย่าต้องเถียงกันอย่าต้องทะเลาะวิวาทกัน ด้วยเรื่อง การบัญญัติ สอง ระดับคือระดับศีลธรรมกับระดับปรมัตถธรรมดังที่กล่าวมาแล้ว จะพูดกันก็พูดกันให้มัน รู้เรื่องลงไปว่าจะพูดอย่างศีลธรรมหรืออย่างปรมัตถธรรม จะเอามาสอนจะมาปฏิบัติก็ให้มันแน่ชัดลงไปให้ถูกต้องตามสถานะ แล้วก็ไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องทะเลาะวิวาทกันเกี่ยวกับเรื่องบัญญัติทั้งหลายมีกรรมบัญญัตินี่เป็นต้น